ร์ดนะ อันนี้เป็นการ์ด
โอเคการ์ดค่ะ
ว้ายตื่นเต้น
ว่าเราจะเฮงไหม
เฮ้
อื
ย
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยความ
อุ้ย
รัก
วายเลิศ วายเลิศ
รักรุ่ง องค์สิงห์รัศมีรักรุ่ง
เ
อุ้ย
เสน่ห์พุ่งว่ะ
ออ
นะมาลองอันนี้กัน
ปังว่ะ
ดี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 
ทุกคน
ยังไงนะ
มันกี่บาทนะคะพี่ปันนี้
499
499 บาทเรามารุ้นกัน
เนี่ยมีทั้งหมด 7ตัวนะคะ ตัวนี้เป็น secret อยากได้ secret มากเลย แต่ข้างในก็จะมีอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
เออมาลุ้นกัน
เออ มา อุ้ย
ขาดา
แม่
ถาดา
พระแม่ลักษมีอุ้ย ทำไมยากอ่ะ
อุ้ย ห้ามดูการ์ดก่อน
อุ้ย
จริงจริง
หรือจริงๆมัน
อุ้ยเดี๋ยวนะ ยังไงอ่ะ
ถาดามากเพราะว่าแกะยาก
มันแกะยากมากอ่ะ
ถาดาสุด
อุ้ยยากจริง ยากจริงไม่หลอก โอ้โห กล่องพังมากอ่ะทุกคน
ๆไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราไม่เก็บอยู่ละ
นี่น้องนะคะ
วิตื่นเต้นอ่ะ ลายหน้ากล่องก็
อุ้ย
เห็นเลยเหรอ
โซคิวอยู่นะลายหน้ากล่องก็
มันเห็นเลยอ่ะ
อุ้ย
จริงเหรอมันไม่อยู่ในกล่องไม่อยู่ในซองอะไรเลยเหรอ
โอ้ยมันไม่ได้เป็นซีกอะ
แต่รับหนึ่ง
นี่อาเจอดู
สอง
ขาดา
ถาดา
อุ้ยน้องใส่ชุดแดง
ตัวโค้งมัวเหรอ
น้องแดง
อุ๊ยทำไม
ไม่ใช่ตัวแองเจิล
นี่ไงตัวนี้ตัวเองเจ้า
อุ้ยหนูอ้วนมากเลยอะโลก
นอกจากนั้นนะคะเราก็จะมีอันนี้ให้หนึ่งอัน
อ่า butterbear นะคะทุกคนนี่ทาสการตลาด
เออ ร้านการตลาด
แล้วสิ่งนี้คืออะไรคะได้มาด้วย
ได้มาเป็นของแถมนะ
ได้แถมของแถม
อ่า
คะ แล้วก็เราก็จะได้
แองเจิล
น้อง
น่ารักจัง
น่ารักมาก